โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับพรบการพัฒนาและส่งเสริมพลังงาน พ.ศ. 2535 นะครับ ซึ่งค้างไว้นะครับที่มาตราที่ 24 นะครับ ก็เราจะมาต่อกันที่มาตราที่ 25 นะครับโอเคครับ มาตรา 25 นะครับ กล่าวว่า ห้ามมิให้ผู้ใดนะครับ ผลิตหรือขยายการผลิตพลังงานควบคุมเว้นแต่จะได้รับใบอนุญาต จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งการขอใบอนุญาตและการออกใบอนุญาตให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง การผลิตพลังงานควบคุมใดนะครับ ซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตหรือรับสัมปทานตามกฎหมายอื่น จะต้องได้รับอนุญาตหรือรับสัมปทานตามกฎหมายนั้นด้วยนะครับ ก็คือต้องอ้างอิงทุกกฎหมายนะครับให้ผ่านนะครับ ต่อมามาตราที่ 26 นะครับ การกำหนดหลักเกณฑ์ในกระทรวงนะครับ ตามมาตรา 25 เนี่ย ให้คำนึงถึงกรณีดังต่อไปนี้นะครับ 1 นะครับ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ 2 อันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการผลิตหรือการขยายการผลิตพลังงาน ข้อที่ 3 การใช้วัตถุดิบหรือวัตถุธรรมชาตินะครับ ตามหลักวิชานะครับสำหรับมาตราที่ 27 นะครับ ให้กรม พพ.พิจารณาการขอรับใบอนุญาต ตามมาตรา 25 เนี่ย ให้เสร็จภายใน 120 วันนะครับ หรือ 4 เดือนนั่นเองนะครับ นับแต่วันที่กรม พพ.นะครับ ได้รับคำขอที่มีรายละเอียดถูกต้องและครบถ้วนตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ในการอนุญาตดังกล่าวนะครับ ทางกรมเนี่ยอาจจะกำหนดเงื่อนไขก็ได้นะครับ ดังต่อไปนี้ก็คือข้อที่ 1 เงื่อนไขข้อที่ 1 ก็คืออัตราค่าตอบแทนอย่างสูง ที่พึงเรียกจากผู้ใช้พลังงานควบคุมทำให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ข้อที่ 2 ก็คือการกำหนดเขตการจ่ายพลังงานและขนาดของเครื่องจักรที่จะติดตั้งเพื่อทำการผลิต 3 นะครับ การดำเนินการให้ถูกต้องตามหลักวิชา เช่น การวางสาย การป้องกันอัคคีภัย การป้องกันความเสียหายของเครื่องจักร การป้องกันอันตราย หรือการกำหนดประเภทหรือวิธีการใช้วัตถุดิบหรือวัตถุธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตพลังงานควบคุม มาตราที่ 28 ในกรณีที่อาจ เกิดการขาดแคลนพลังงานควบคุมเป็นครั้งคราวหรือ กรณีจำเป็นนะครับอย่างอื่นเพื่อประโยชน์ในทางเศรษฐกิจของประเทศ อธิบดีนะครับมีอำนาจออกคำสั่งให้เป็นหนังสือก่อนนะครับ ให้ผู้ผลิต พลังงานควบคุมปฏิบัติดังต่อไปนี้ ในกรณีที่เกิดการขาดแคลนพลังงานอธิบดีมีอำนาจนะครับ 1. ลดหรือเพิ่มการผลิตการจำหน่ายหรือการใช้พลังงานควบคุม 2 นะครับ เปลี่ยนประเภทของวัตถุดิบ หรือวัตถุธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตพลังงานควบคุม 3 นะครับ เปลี่ยนแปลงอัตราค่าตอบแทนอย่างสูงที่พึง เรียกจากผู้ใช้พลังงานควบคุม มาตราที่ 29 เพื่อประโยชน์แก่การระงับหรือป้องกันอันตรายที่อาจมีแก่บุคคลนะครับหรือทรัพย์สิน หรืออนามัยของประชาชนหรือความมั่นคงของประเทศ อธิบดีมีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือ ให้ผู้ผลิตพลังงานควบคุมนะครับ ปฏิบัติดังต่อไปนี้ก็คือ 1. เปลี่ยนแปลงซ่อมแซมหรือบูรณะอาคารเครื่องจักรนะครับเครื่องอุปกรณ์เครื่องมือหรือเครื่องใช้ 2 ก็คือจัดหาหรือสร้างสิ่งใดๆซึ่งจะขจัดหรือ ป้องกันอันตรายนะครับข้อที่ 3 งดการผลิตการส่งการใช้หรือการจำหน่ายพลังงานควบคุมนะครับเป็นการชั่วคราว นะครับจนกว่าจะปฏิบัติตามคำสั่ง ตามข้อ 1 หรือข้อ 2 ให้แล้วเสร็จ มาตรา 30 นะครับ ในการใช้อำนาจตามมาตรา 28 29 เนี่ยทางกรมนะครับคำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้นนะ หรือความสามารถในการจัดหาทุนของผู้ผลิตพลังงานควบคุมด้วยนะครับ ในกรณีทางกรมจะช่วยหาทุน เพื่อให้ผู้ผลิตพลังงานควบคุมสามารถปฏิบัติตามคำสั่งก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าสั่งอย่างเดียวนะครับแต่ว่า จะสามารถจะช่วยหาทุนด้วยนะครับ มาตรา 31 นะครับผู้ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตตามมาตรา 25 หรือได้รับใบอนุญาตโดยมีเงื่อนไขตามมาตรา 27 หรือผู้ได้รับคำสั่ง ตามมาตรา 28 หรือ 29 เนี่ย หากไม่เห็นชอบนะครับกับการไม่อนุญาตนะครับก็มีสิทธิ์ อุทธรณ์ต่อใครนะครับการอุทธรณ์ก็อุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีนะครับภายในกี่วันก็ภายใน 30 วันนะครับ นับแต่ วันที่ทราบว่า ไม่ได้รับใบอนุญาตหรือได้รับใบอนุญาตโดยมีเงื่อนไขนะครับหรือได้รับคำสั่งนั้น และนะครับให้รัฐมนตรีเนี่ยวินิจฉัยอุทธรณ์ให้เสร็จนะครับภายใน 90 วันก็คือภายใน 3 เดือนนะครับ นับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์ถ้าผู้อุทธรณ์ไม่เห็นด้วยอีกก็เสนอต่อใครนะครับเสนอต่อศาลแล้วครับอันนี้ต้องไปศาล ภายใน 45 วันก็เดือนครึ่งนะครับภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง คำวินิจฉัยอุทธรณ์ มาตรา 32 ห้ามมิให้บุคคลใดกระทำการใดๆ อันเป็นการขัดขวางต่อการผลิตพลังงานควบคุมหรือ ทำการผลิตพลังงานควบคุมลดน้อยลงนะครับโดยไม่มีเหตุอันควร อย่าขัดขวางเนี่ยมาตรา 33 ผู้ใดขัดขวาง หรือไม่อำนวยความสะดวก แก่พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรา 11 14 15 17 19 21 ต้องระวังโทษจำคุกนะครับจำคุกเลยนะครับ1เดือน ปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็ถือว่า เรื่องจำคุกนี่ค่อนข้าง น้อยนะครับ1เดือนแล้วก็ปรับก็ยังน้อยอยู่ไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 34 ผู้ใดฝ่าฝืนนะครับ ตามมาตรา 25 ก็คือเรื่องใบอนุญาตการผลิตหรือขยายนะครับ อันนี้โทษหนักครับจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับ ไม่เกิน 20,000 บาทหรือจำทั้งปรับ มาตรา 35 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอธิบดีนะครับที่สั่งตามมาตรา 28 หรือ 29 เนี่ย ถ้าเป็นอธิบดีสั่งก็จำคุกไม่เกิน1เดือน1ปีนะครับปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 36 นะผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 32 ก็คือขัดขวางการผลิตพลังงานควบคุมเนี่ย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 37 นะครับในการดำเนินคดีตามพรบนี้นะให้พนักงานอัยการ มี อำนาจนะครับร้องขอต่อศาล สั่งให้ผู้กระทำผิดปฏิบัติการให้เป็นไปตามหน้าที่ที่อยู่ตามพรบนี้นะครับ ก็คือเรื่องให้พนักงานอัยการนะครับมีอำนาจนั่นเองนะครับมาตรา 37 มาตรา 38 นะครับการใดที่เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ พลังงานแห่งชาตินะครับและได้มีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นั้นไปแล้ว ตามพรบ การพัฒนาพลังงานการพลังงานแห่งชาติฉบับ พ.ศ. 2496นะครับ ซึ่งปฏิบัติการไปแล้วนะครับก่อนที่พรบนี้จะบังคับใช้ แต่การดำเนินการนั้นยังไม่ถึงที่สุดนะครับยังไม่แล้วเสร็จหรือมีข้อผูกพันนะครับที่ต้องดำเนินการต่อไปก็ ให้ รัฐมนตรีนะครับมีอำนาจพิจารณาสั่งการแทน ต่อไปนะครับมาตรา 39 บรรดาพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงหรือคำสั่งที่ออกตามพรบ การพลังงานแห่งชาติ 2496 ให้ใช้บังคับอยู่ก่อนในวันที่พรบนี้ใช้บังคับ ให้ยังคงใช้บังคับได้นะครับต่อไปเพียงเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพรบนี้จนกว่าจะมีพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงระเบียบหรือคำสั่ง ตามพรบนี้ใช้บังคับนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ต้องไม่เกิน1ปีนะครับแต่พรบนี้ใช้บังคับนั่นเอง ต่อไปมาตรา 40 นะครับ บรรดาการอนุญาตหรือใบอนุญาตที่ ออกตามพระราชบัญญัติ การพลังงานแห่งชาติ พ.ศ. 2496 นะครับซึ่งออกก่อนหรือ ในวันที่พรบนี้บังคับใช้เนี่ย ให้ยังมีผลใช้บังคับต่อไปจนกว่าจะสิ้นอายุ การอนุญาตหรือใบอนุญาตนั้นนะครับ แล้วก็เหตุผลในการประกาศใช้พรบตัวนี้นะครับก็คือ มีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติขึ้นนะครับ เป็น ส่วนราชการระดับกรมนะครับ ในสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวพรบของ นโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยก็เปลี่ยนนะให้ไปสังกัดกระทรวงพลังงานนะครับ อันนี้มันออกมาพร้อมกันนะครับ เพื่อทำหน้าที่เกี่ยวกับการกำหนดนโยบาย พลังงานของประเทศนะครับ ในการนี้สมควรปรับปรุงนะครับพระราชบัญญัติการพลังงานแห่งชาติพ.ศ. 2496 เพื่อให้สอดคล้องนะครับโดยเปลี่ยนให้สำนักงานพลังงานแห่งชาติเป็นกรม ในขณะนั้นนะครับมีชื่อเป็นกรมพัฒนาและส่งเสริมพลังงานซึ่งปัจจุบันเปลี่ยน เป็นกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานและกำหนด อำนาจหน้าที่ของกรมเนี่ย ให้รับผิดชอบเฉพาะในด้านการค้นคว้าพัฒนา กำกับดูแลและปฏิบัติการเกี่ยวกับการผลิตการส่งและการจำหน่ายพลังงาน จึงจะเป็นต้องตามพรบนี้นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับ 41 มาตรานะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่ จะนำพรบตัวนี้ไปใช้นะครับหรือว่านำไปสอบ ในการสอบเข้าราชการนะครับ ก็เป็นการสรุปครับพรบการพัฒนาและส่งเสริมพลังงานพ.ศ. 2535 ครับผม